สวัสดีครับ วันนี้พี่ติ๋งอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ร้านกันตามา
ไม่ใช่ ไม่ใช่ อยู่ที่โคกหนองนาแสนชื่น พี่สิงห์ครับ โคกหนองนาแสนชื่นครับ จังหวัดน่านครับ
จังหวัดน่านมาดูรถไฟจิ๋ว
โอเค ไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้รถไฟกำลังจะออกแล้วนะคะ โคกหนองนาแสนชื่นจังหวัดน่านนะคะอ๋อมีรถไฟ reverse ถอยหลังด้วย <laughs> โอเคค่ะ เด็กๆก็นั่งกับพ่อแมนนะคะ โอเคเอามีถอยขึ้นสะพานนะคะ ถอยหลังขึ้นสะพานนะคะ <laughs> โอเคค่ะ ตื่นเต้นดีเดี๋ยว ลองดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปแล้วค่ะ รถไฟไปแล้วนะคะ ปีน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 นะคะ โคกหนองนาแสนชื่นนะคะ โอ้บรรยากาศดีมากนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงนะคะ แสงแดดกำลังสาดส่องนะคะ แต่ว่าไม่ร้อนนะคะ เพราะว่าเริ่มเย็นละนะคะ นู่นไงมีน้องแกะน้องแกะอยู่ใกล้ๆตอนนี้เรากำลังข้ามสะพานแสนชื่นกันค่ะ ว้าว ว้าวไปแล้วไปแล้วนู่นไงรถไฟของเราหัวจักรไอ้น้ำซะด้วยเท่สุดๆเลยโคกหนองนาแสนชื่นนะคะพี่ซี bye bye พี่ซีน้องสิงห์นะคะ น้องยูนิคยูเนียนนะคะ มาแล้วมาทางนี้มาทางนี้โอ้ยูนิคยูเนียนนั่งขบวนแรกเลยนั่งตู้แรกเลยนะคะ แล้วก็มีพี่ซีมีพ่อมีน้องสิงห์นะคะ แล้วก็มีตะกอบด้วยอ๋อใช่ใช่ไม่เห็นไทเกอร์ไทเกอร์อยู่ตรงนี้ลูกไทเกอร์อยู่ตรงนี้ไปต่อเลยค่ะไป ไปกันต่อเนื่องนะคะ ตอนนี้รถไฟไปอย่างช้าๆนะคะ เพราะว่าอาจจะหนักผู้โดยสารเต็มขบวนเลยนะคะวันนี้ โอ้ แต่ละคนน้ำหนักไม่ใช่น้อย <laughs> ไปแล้วค่ะ ไทเกอร์ชอบไหมครับ ชอบไหมลูก ชอบครับชอบครับไปต่อเลย โอ้ตอนนี้นะคะ รถไฟกำลังลัดเลาะเข้าไปทำป่าเขานะคะ นู่นยายไปแล้วไปเลยปีนปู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 นนะคะ ไปเลย ตรงนี้มีรางซุดนิดนึงรางซุด โอ้ไปกันอย่างต่อเนื่องนะคะ ต้องคอยหลบต้นไม้นะคะ เหมือนคล้ายๆที่บุรีรัมย์ที่แบบอยู่ใกล้ต้นไม้มากแต่นั่นคือเป็นต้นใหญ่ๆ แล้วขับเร็วด้วย แต่นี้คือเป็นป่านะคะโอเคอยู่ หลบได้ ตอนนี้นะคะ รถไฟกำลังเข้าโค้งนะคะโอ้รถไฟสวยมากเลยนะคะคือจากไอ้น้ำด้วย ปูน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  โอ้บรรยากาศดีมากเลยนะคะบรรยากาศดีมากเลยโคกหนองนาแสนชื่นนะคะ จังหวัดน่านนะคะ โอเคกำลังจะเข้าสถานีนะคะ ข้ามสะพานแสนชื่นกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอ้ทุกคนสนุกสนานมาก โอ้ปูนปูนปูนนี่ไง กำลังผ่านสะพานแสนชื่นนะคะกำลังจะเข้าสถานี นี่ค่ารถไฟเพียงแค่คนละ 20 บาทเท่านั้นนะคะ อ๋อยายพาสวัสดีค่ะ <laughs> บ๊ายบายบ๊ายบาย โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าสถานีกันแล้วนะคะ ลองดูซิว่าเด็กๆจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ คงตื่นเต้นกันน่าดู นี่ไงมาละมาละ โอ้ เข้าสถานีไปเลย โอเค ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะนั่งรถไฟเป็นไงบ้างคะ นั่งรถไฟเป็นไงบ้างคะ
สนุก
สนุกจังเลยไงวันนี้ ลาไปก่อนนะคะ bye bye สวัสดีครับก่อน
สวัสดีค่ะ